นาน็อตเตรียมกับข้าวมื้อเย็นให้หนูหรือยัง เช้าก็ส่งมืดก็ส่งเนี่ย
อุ้ยแกไปชุดแกเดินตลาดแกเนี่ยปุณณ์ เหรอแกไปตลาดมาเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
หนูไปไหนมา
ไปซื้อมา
อย่าเพิ่งถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนโอ้โห เท่จังวะ มีอะไรมากิน <laughs> มีอะไรมากินบ้างอ่ะ
มีปลา
อันนี้ปลาอันนี้ล่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
อดกิน เช้ามือนี้อดกิน อดกินเรียบร้อย
ก็หนูถือไม่ดีอ่ะถือจับหูถุงสิโอ้ยถือก็ถือของมันก็หกหมดสิอย่างเงี้ย คนอุตส่าห์จะมาช่วยว่าแต่ว่าวันนี้โอ้ยปุณ
วัยรุ่นเก้าศูนย์ไหม
หล่ออ่ะวัยรุ่นยุคเก้าศูนย์เหรอเนี่ยอือ
สนใจที่หนูเลี้ยงข้าวบอกให้เลย ได้นะครับ
อุ้ยพอวัยรุ่นใหญ่เอ้ย